นี่วันนี้สายรุ้งจะพาทุกคนมาดูต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ
รู้ไหมนั่นนะ
ของบ้านคุณย่านะคะ บ้านคุณย่าปลูก
เอาไปให้ใครใครอยากกินเอาไป
สวยมากเลยค่ะทุกคนดูสิคะเนี่ยค่ะ
ไม่หวงหรอกลูกใครก็ของกินก็ตักไป
โอ้โห คุณย่าปลูกไว้เต็มเลยค่ะ ตอนนี้มันออกผลแบบมีประโยชน์มากนะคะวิตามินซีสูงมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ นะคะ เอาไปจิ้มพริกเกลือกินนะคะทุกคน
เอาไปสิก็เนี่ยกินเนี่ย
เนี่ยค่ะทุกคน
อันนี้เขาไปเก็บไปดองอร่อย
เห็นไหมคะเนี่ยโอ้โหวันนี้ พามาชมเนี่ย ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่
แล้วก็ลงท้อไปด้วยเด็กท้อที่เชียงใหม่
โอ้โหทุกคนดูสิคะ มันสุดยอดจริงๆค่ะเนี่ยมันดก เนี่ยค่ะโอ้โหแต่หนามมันคมมากเลยนะคะ ต้องระวังนะคะหนาม มันบาดมันจะเจ็บนะคะ อู้เวลามันสุกนะคะ ทุกคนดูสิคะ มันจะเป็นแบบ สี
นี่เชอรี่เนี่ย
อันนี้เวลาสุกนะคะ ทุกคนมันจะเป็นออกสีแบบ เข้มๆออกสีดำๆแบบนี้ค่ะ แต่ว่า เดี๋ยว สรุงจะเด็ดมาชิมให้ทุกคนชมดูนะคะ ว่ามันสุกแล้วมันจะหวานหรือเปล่า เดี๋ยวชิมให้ทุกคน ชมนะคะ ว่ามันหวานไหม มันมียางด้วยค่ะทุกคน แต่เราไม่ได้ล้างนะคะ เดี๋ยวจะลองกัดให้ดู เนี่ยค่ะ มันเปรี้ยว <laughs> มันไม่หวานนะคะ มันก็ออกเปรี้ยวๆค่ะ แต่ว่ามันเป็นยาระบายที่ดีมากเลย มีประโยชน์นะคะสำหรับ มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะทุกคน เดี๋ยวจะเก็บไปจิ้มพริกเกลือกินนะคะ ว่า คงจะดีมีประโยชน์ต่อร่างกาย เปรี้ยว สุดยอดเลยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ โอ้โห
นี่เดี๋ยวกำลังปลูกอะโวคาโดอีกนะเนี่ย
โอ้โห พวงสวยมากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ
ย่าปลูก ย่ากำลังปลูกอะโวคาโดอีก
เนี่ยค่ะ มันดกมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ เต็มต้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มันดกมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ออกลูกเป็นแบบ ตอนนี้สายรุ้งก็มาที่บ้านคุณย่านะคะ แล้วก็ มาเดินชมสวนนะคะ ก็เห็นว่าโอ้โหคุณย่าก็เลย ทักทายนะคะ ให้หยิบ ให้เก็บ มะม่วงหาวมะนาวโห่ โอ้ยพอ ไปจิ้มพริกเกลือกินนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ พอ มันติดมือค่ะทุกคนแดงเหมือนกันนะ โอ้ไม่ออกเลยค่ะ ต้องไปล้างนะคะ สีมันค่อนข้างที่จะแบบว่าเข้มมากเลยค่ะทุกคนแบบนี้ค่ะ <laughs> นะคะทุกคน แต่ลุงก็เก็บ อันนี้เป็นลูกดิบนะคะ ลูกดิบ เดี๋ยวจะชิมว่ามันรสชาติอร่อยไหม แบบนี้นะคะ อันนี้มันจะเป็นแบบกรอบๆนะคะ จะออกเปรี้ยวๆหน่อย กัดไปก็จะมียางอยู่นะคะทุกคน เปรี้ยวค่ะ เป็นความเปรี้ยวที่ ก็ทนได้ค่ะ ไม่ถึงกับเปรี้ยวจี๊ดจนแบบ ไม่สามารถกินต่อได้ มันก็เป็นเปรี้ยวจิ้มพริกเกลือคงจะอร่อยดีค่ะทุกคน เราเก็บไปจิ้มพริกเกลือกิน แต่บางคนก็นิยมเอาไป แช่อิ่ม ไปแช่อิ่มนะคะ กรอบๆน่า เก็บไปจิ้มพริกเกลือกินสักหน่อย โอ้โห ระวังหนามนะคะ หนามมันคมนะคะทุกคน ส่วนต้นข้างๆนะคะทุกคน นี่ ลูกท้อนะคะ สีเหลือง เต็มต้นเลยค่ะ โอ้โห บรรยากาศร่มรื่นมากค่ะ เนี่ยได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปจิ้มพริกเกลือกินดีกว่าทุกคน